นี่ครับพี่น้อง ขึ้นมา ไว้ ขึ้นมายิงปลามาเจอรังมิ่มฮังบักใหญ่ครับพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวต้องไปหาถุงมาใส่ครับพี่น้อง รู้สึกว่ามันเฮ็ดซ่อนใส่มีแต่กิ่งไม้ แตกแน่นอนครับผมเนี่ย เอา คาดสิหมาน นั่งอยู่เฉยๆก็เจอตัวครับเนี่ย จังหวะพอดีเลย เดี๋ยวหาถุงพลาสติกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวกลับมาเอา แตกแน่นอนรังนี่ โอ้โห หัวน้ำเต็มเลย สุดยอดเลยครับหัวน้ำนี่ โอ้ย ไม้ถิ่ม คือเฮ็ดฮังใส่หนาคักแท้ โอ้ย เสียดายหัวน้ำพี่น้อง มีสิทธิ์แตกอยู่แล้ว ต้องใช้มีดปาดครับพี่น้อง ข้างล่างก็หนาเพียบเลย โอเคครับผม เดี๋ยวไปหาถุงพลาสติกกันครับพี่น้อง มีบ่บุนี่ บ่ได้เตรียมมาพร้อม โอ้ย หัวน้ำไหม เต็ม สุดยอดรังมาเลยนะครับพี่น้องเอ้ย นี่ถุงมาแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าจักสิเอาออกจั่งใดคือคัก เขย่าเบิ่งแล้วคือสิบ่ดูแล้วครับพี่น้อง บ่ดูก็บ่ต้องพูดแหละ โอ้ย กิ่งไม้น้อยๆหลายครับพี่น้อง สิเอาขึ้นจั่งใดสิ ขึ้นหนาคักแท้ โอ้ ไงครับพี่น้อง สุดยอดเลย ปัญหานี่นะครับพี่น้องเอ้ย กิ่งไม้เล็กๆนี่ มาเฮ็ดฮังใส่จั่งซี้เนาะ คือบ่เฮ็ดโล่งๆแน่เนาะ หัวน้ำสิแตกหมดเลย น้ำก็ดาว เดี๋ยวลองเคาะเบิ่งกันครับพี่น้อง ให้เขาบินหนีก่อน เออ มันมีช่องเลย เอาออกจั่งใดเนี่ย ช่องน้อยครับ โอ้ยังสิเฮ็ด รัง สองชั้นสามชั้นลองไม้เคลียร์เบิ่งครับพี่น้อง เอาไม้เคลียร์เบิ่งกัน โอ้ เคียงเลยสิบ่แตกเนาะ ไปไปไป ไปไปไปเด้อ นี่ครับ เคลียร์ครับดินกันครับพี่น้อง เป็นก้อนเลย ออกไปออกไป เพราะมันอันนั้นหลายครับพี่น้องแต่หัวน้ำเนี่ยสุดยอดเลยครับ ยาว ลังยาวลังใหญ่ เออเอาขึ้นจังไดล่ะบัดนี้ ต้องเอามีด ตัดหัวน้ำก็สิแตกเบิดบ่นี่ เสียดายหัวน้ำเลยครับพี่น้อง กิ่งไม้น้อยๆมันหลาย ไล่กับบ่ไปฮะ โอ้ มองว่าง กล่องบ่มีนะครับผม ต้องเอามีดปาดไว้กัน ผมว่าเหี่ยหมดเลย เออ ปลาก็ได้นิ่มอยู่นะ แล้วก็มีด โอ้ยปาดจังไดเลยนี่ ตัดค้อนก็บ่ได้ สิลองเบิ่งกันนะพี่น้อง งานบ่แตกตัดค้อนมันเบิ่งกัน งัดค้อนมันขึ้นกันหัวน้ำบ่แตก งัดขึ้นเหมือนกันนะพี่น้อง แต่บ่แตกแต่สวยงามเลยแหละ น้ำมัน แต่รังนี่แตกแน่นอน โอ้ เอาขึ้นยาก รังแตกแล้ว โอ้ ใส่น้ำของใส่แม่มันเนี่ย ก็เข้าในถุงครับ โอ้ มาเห็ด เอาบ่ ฮังแตกอยู่ครับพี่น้อง แต่หัวน้ำบ่แตก สุดยอด สุดยอด โอ้ หัวน้ำบักยาวครับผม หัวน้ำบักยาวเลย มีดตัดครับพี่น้อง ฟันก็บ่ได้ โอ้ เขาคือมาเฮ็ดฮัง เอาไม้กีมกันอยู่บัดนี้ โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง หัวน้ำบักอย่างยาว แต่ฮังสิแตก ยาวยาวยาว เต็ม เต็มดีขนาด วางก่อน วางก่อน เดี๋ยวเอารังมันขึ้นมากัน ขึ้นได้บ่ ไป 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 ขอรังไปกินนะ โอ้ โอ้ แต่ว่ารังบ่เต็มครับพี่น้อง เขาใกล้จะไปแล้วตัวนี้ ลูกบ่หลาย โอ้ลูกบ่หลาย แกเอาแต่ตรงไหนมันมีลูกนะครับเนาะ ขาดสิได้กินบ่ต้องย่างหายากครับพี่น้องเอ้ย ขึ้นมานั่งห่างว่าสิยิงปลาเจอลังมิ่มพอดีเลย มันซ่อนในหัวหน้ามันแหละครับพี่น้อง เต็มคักไงคัก โอเคครับผม ได้แล้วบัดนี้ ของกิน ของหวานของหวาน